สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็จะมา แนะนำวิธีการหั่นหอม
สิ่งที่มันกำลังเกิดกับเรา ทั้งสองคนเธอเรียกมันว่าความรักหรือเปล่า มันชอบ
วิธีทำขั้นตอนที่1ผ่ามะนาวเป็นซีก ขั้นตอนที่2นำมะนาวมาถูกับใบมีดทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่3ปอกเปลือกหอมหัวใหญ่ให้เหลือแต่ราก ขั้นตอนที่4หั่นหอมหัวใหญ่ ขั้นตอนที่5นำมะนาวมาถูกับ หอมหัวใหญ่ทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่6หั่นหอมให้เป็นลูกเต๋า เกร็ดความรู้หอมหัวใหญ่มีสารประกอบของซัลเฟอร์ เมื่อเราหั่นหัวหอมจึงมีน้ำมันหอมระเหยออกมาทำปฏิกิริยากับน้ำหล่อเลี้ยงในตากลายเป็นกรดซัลฟิก จึงทำให้เรามีอาการ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจใจยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีคราม